ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม อากาศวันนี้ร้อนมากๆ อย่าดูยายเพิงกระเซอะกระเซิงนะคะ วันนี้นะ คนดื้อที่บ้านนะคะ สังเกตไหม ไม่ออกคลิปหลายวันแล้วนะ เพราะว่าดื้อมากๆ แล้วคนดื้อวันนี้ไปไหนรู้ไหม ไม่รู้ไปไหนค่ะ อยู่ๆ ก็ออกไปเลย ไม่บอก ถามก็ไม่พูด เดินไปไหนก็ไม่รู้ ตั้งแต่ประมาณ 1 ทุ่ม ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้ว คนดื้อก็ยังไม่กลับนะคะ แล้วก็จะโทรบอกลูกแล้วนะว่าคนดื้อหาย ไม่รู้หายไปไหน แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยหาย แล้วก็ตำรวจนะคะ ตำรวจโทรมาให้ไปรับที่สถานีตำรวจนะ เออ วันนี้ก็รอว่ามีใครโทรมา ถ้าไม่มีเราก็จะโทรไป แต่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เดินเข้ามาบ้าน คนดื้อเดินกลับเข้ามาบ้าน ขานี่โอ้โห เลือดเต็มเลยค่ะ นี่เตรียมยาล้างแผลแล้ว แล้วเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวจะมาเล่าคลิปเต็มๆ ให้ฟังคลิปหน้านะ